อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเนาะสู่ช่อง 8 บาทซีค่ะ วันนี้นะคะเซก็จะพาทุกๆคนเนี่ย
ถึงจะอยู่ในร่างคุกกี้ข้าก็แข็งแกร่ง
มาดูกันในส่วนของ รีวิวนะคะดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องแก้วมังกรของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่เคยอ่าน skill แล้วเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่า skill ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งเลยเนาะก็คือทางแก้วมังกรนะคะจะใช้ดาบเนาะนะคะปลดปล่อยนะคะพลังดาบถึง2ครั้งด้วยกันนะคะสร้างความเสียหายและลดการฟื้นฟูของศัตรูนะคะหลังจากที่ใช้ดาบแล้วเนี่ยนะก็ประมาณ2รอบนะคะที่ใช้ skill ไปเนาะ ก็จะมีการพ่นไฟออกมานะคะเป็น skill ที่เหมือนกับแปลงร่างเป็นมังกรปุ๊บพ่นไฟออกมาคือแบบแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะ skill บาง skill ก็จะมีการซ้อนทับกันเนาะแล้วก็เมื่อใช้ skill นะคะก็จะแกร่งขึ้นตอนที่กลายร่างเป็นมังกรเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะตัวของน้องเขาเนี่ยจะไม่โดนหรือไม่ได้รับความเสียหายเลยนะคะตอนกลายร่างเป็นมังกรเนี่ยนะคะอัตรา critical นะคะของตัวเองจะเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็มีลบล้าง debuff ทั้งหมดเลยนะคะชั่วขณะหนึ่งนะคะดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรเนี่ยจะมีลดความเสียหายนะคะจากที่ได้รับจากระดับมังกรด้วยนั่นเอง นะคะและมีการลดความเสียหายตามสัดส่วนของพลังโจมตีนะคะที่จะขึ้นอยู่กับทางท็อปปิ้งเลยค่ะซึ่งนะคะในแต่ละอย่างมันก็จะมี stat ของมันนะคะนี่ค่ะคือ stat ที่เราได้เห็นนะคะเซฟชอบตรงที่มันเป็นสีแดงๆมากๆเลยเพราะมันเหมือนกับที่เห็นเนาะเป็นธาตุไฟนะคะความเสียหายจากดาบเนาะ221นะคะ 0.5% ต่อ1ครั้งนะคะ จะเห็นว่า damage ดาบเนี่ยที่เรา เห็นน้องตีนะคะมันจะอาจจะไม่แรงมากส่วนใหญ่เนี่ยจะมาแรงนะคะในส่วนของตอนที่แปลงร่างเป็นมังกรนะคะ buff ของแก้วมังกรเนี่ยเมื่อซ้อนทับ2อันนะคะ skill จะแกร่งขึ้นเนาะตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมี off long cool time เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่เซอาจจะยังทำไม่ได้เนาะความเสียหายจากการพ่นไฟนะซึ่งค่อนข้างแรงมากๆเลย 51.8% ทุกๆ 0.25 วินาทีเป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ เพิ่มเฉยต่อความเสียหายของเป้าหมายเนี่ย 40% เลยนะ เพิ่มความเสียหายของธาตุไฟเพิ่ม 15% เป็นเวลา 15 วินาทีสูงสุดได้แค่ 1 อันเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะมันสามารถ combo กับตัวของ แคปไซซินนะคะ หรือหมาล่าได้นะคะ มีเพิ่มอัตรา crit 10%เป็นเวลา 3 วินาทีด้วยนะคะ นี่เพิ่มการลดความเสียหาย 3% ต่อการต่อเพิ่มพลังโจมตี 1%นะคะตรงนี้เนี่ยเซฟว่าท็อปปิ้งอาจจะต้องมีพลังโจมตี 35%
ซึ่งมัน max ที่ 35 เปอร์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำทัก13 เปอร์ในส่วนของพลังโจมตีในท็อปปิ้งนะคะ ก็จะคูณอาจตีว่าคูณ 3 ไปมันก็จะตีเท่ากับเกือบ 35 พอดีเลยนะคะสำหรับการลดความเสียหายนะคะ จากที่ skill ที่เราได้อ่านกันมานะคะ ก็อย่าลืมทำพลังโจมตีด้วยนะ
โอเค อันนี้คือลองเล่นจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยที่ลองเซตนี้นะคะ คือเซฟอยากลองเป็นธาตุไฟทั้ง 3 ตัวหน้าเนาะ แล้วก็เป็นตัว heal 2นะคะ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นเนี่ยจะเห็นว่า heal แทบไม่ค่อยทัน และเราอาจจะติด stun จากตัวของโฮลี่เบอร์รี่ได้นะคะ เซฟก็เลยจะใช้นะคะตัวของ BTS เนี่ยมาช่วยให้การ stun แล้วก็ปู่เพียวคอย heal นะคะ แล้วก็ 3 ตัวหน้าเนี่ยที่เป็นธาตุไฟเซฟก็ลองให้มันทำ damage ดูว่าธาตุไฟมันจะ combo กันเยอะหรือเปล่านะคะ อันนี้ท็อปปิ้งที่เซฟใช้ของน้องแก้วมังกรจะเป็นโจมตี 35% นะคะ แล้วก็ออฟลองลดความเสียหายอีก 2 เม็ดเนาะรวมๆกันนะคะ โอเค 30 วิสุดท้ายนะคะพ่นไฟพอดี ถ้าเราพ่นไฟก่อนเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเปิดก่อนได้เปรียบ เห็นไหมคะ นี่ แทบจะ 1-1โอ้อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ของเซฟ เซฟไม่มั่นใจว่าหมาล่าเซฟต้องทำ candy เพิ่มหรือเปล่านะคะ หรือแบบแต่ละตัวอาจจะต้องแบบทำดาวเพิ่มถึงจะแบบโจมตีแรงกว่านี้ หรือแบบใดๆนะคะ อันนี้คือแปลงร่างแล้วก็ใช้ดาบเนาะ อันนี้คือพ่นแบบปกตินะคะ ซึ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดู damage กันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของท็อปปิ้ง ลดความเสียหายบวกโจมตี ซึ่งโอ้โห damage สูงทั้งคู่เลยนะคะ ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีกว่าเนาะ จะเห็นนะคะว่า ป้าโฮลี่เบอรี่เนี่ยสามารถทำ damage ได้อีกด้วยนะคะ คือของเพื่อนๆอาจจะแบบใช้เป็นป้าโฮลี่เบอรี่ก็ได้ แต่ของเซฟเนี่ยด้วยความที่อยากรู้ stack ของธาตุไฟเพิ่มนะคะเลยอยากรู้เป็นยังไง รอบนี้จะลองใช้เป็นลดความเสียหายดูนะคะ ซึ่งพอใช้ลดความเสียหายล้วนเนี่ยส่วนเซฟเหลือ 48% บวก5 เปอร์บนนั้นก็จะเป็นแค่ 53 เปอร์ แต่ถ้าเราใช้ ของเซตเดิมที่เซฟใช้เนาะ มันก็จะ35 เปอร์ยืนพื้น บวกกับอีกสัก 30 เปอร์ที่เราได้รับมาใช่ไหมที่เป็นออฟลอง ตีว่า 60 เปอร์ละ รู้สึกว่าตรงนี้มันอาจจะทำให้แก้วมังกรอึดกว่านะคะ ถ้าเซฟเข้าใจผิดตรงนี้บอกได้เลยนะคะ แต่เซฟคิดว่าถ้าจากที่อ่าน skill เนี่ย มันน่าจะหมายถึงอันนี้แหละถูกต้องแล้วที่แบบว่าจะนับ พลังโจมตีจากท็อปปิ้งนะที่เป็น off ด้านล่างที่แบบ 35 เปอร์ตรงนั้นปุ๊บนะคะ แล้วก็จะเพิ่มไปในส่วนของลดความเสียหายที่มันเขียนไว้อยู่นะ ถ้าเซฟจำไม่ผิดนะที่เซฟอ่าน skill นะคะ น่าจะเข้าใจไม่ผิด อ่ะลองดูก็ได้นะว่าแก้วมังกรเนี่ยอึดขึ้นหรือเปล่านะคะ อยากจะทำ candy ของหมาล่าให้มันสุดแต่กลัวแบบทำไปแล้วมันไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าที่จริงเราใช้ป้าโฮลี่เบอรี่แทนหมาล่าก็ยังได้นะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเห็นไหมพอมันใช้stack หรือใช้ skill ไป2รอบนะคะ รอบที่3เนี่ยมันจะเป็นพ่นไฟพอดี แล้วมันก็จะช่วง late game พอดีนะคะ30 วินาทีสุดท้าย โอเค ซึ่งสูสีกันทั้งคู่เลยนะคะ เห็นไหม แต่ว่าจะเห็นนะว่ารอบนี้เนี่ยแก้วมังกรของเซฟเนี่ยนะคะ เลือดน้อยกว่าเยอะมากๆเลย ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงเหมือนกัน เพราะว่าเห็นไหมคะ ใกล้ตายแล้ว <laughs> ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับในส่วนของท็อปปิ้งที่เซฟพูดถึงไปเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ ว่าเป็นในส่วนของแบบลดความเสียหายล้วนอะไรอย่างงี้มัน stack มันน้อยกว่านะคะ นี่อันนี้นะคะที่ลอง test ดูนะคะ damage ที่ได้รับไปนะคะ ประมาณ 9 ล้านค่ะ แคปไซซิน 4 ล้านนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าจะ damage พอๆกับเท่าเดิมเลยเนาะแต่ฝั่งของเซฟเนี่ยจะเห็นว่าแก้วมังกรเนี่ยลดลงได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของ arena นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูท็อปปิ้งของทีมนี้คร่าวๆก่อนเลย เดี๋ยวเซฟอาจจะทำทีมอื่นมาเล่นนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวขอ test เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราดูท็อปปิ้งของทีมนี้จบเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในส่วนของ การลงด่านกันเลยนะคะ ว่าลงด่านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยคือท็อปปิ้งของทีมนี้นะคะ ที่จริงเซฟจะใช้โจมตีผสมด้วยแหละ แต่รู้สึกว่า แคปไซซินเซฟตายง่ายเกินไปนะคะ หมาล่าก็เช่นกันนะ ก็เลยใช้เป็นลดความเสียหายไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งที่เซฟใช้นะคะ ซึ่งเซฟคิดว่าทั้งในส่วนของโจมตีเนี่ยที่จริงทำสัก 13 เปอร์ก็ได้เนาะ อันนี้ทำมา35เซฟว่ามันก็ยังพอ มันก็มี damage ประมาณนึงนะคะ ให้ทุกคนลอง test ดูเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองใส่เป็นลดความเสียหายล้วนทั้ง 5 เม็ดแล้วก็ off ลองพลังโจมตีแบบจุกๆอะเซฟว่ามันก็ทำให้มังกรอึดขึ้นได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากให้มันมี damage นะคะ ก็สามารถใส่แบบเซฟได้เนาะที่ใส่เป็นโจมตี3เม็ดนะ
35 ก็ตีว่า 60อะลดความเสียหายอะเซฟว่ามันคุ้มนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการลงด่านกันดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งด้วยความที่น้องเป็นตัวหน้าเนาะอาจจะโดนตีง่าย แต่เซฟรู้สึกว่าถ้าเป็นการเคลียร์มอนอาจจะช่วยได้ดีขึ้น ตรงที่ว่าสามารถพ่นไฟเนาะเป็นเส้นตรงได้ ซึ่งมันจะเคลียร์มอนได้อาจจะค่อนข้างดี ถ้า โจมตีทีเดียวแบบเกือบหมดนะคะ นี่เห็นไหมพ่นไฟออกมาคือโดนเกือบหมดเลยนะ ลองดูนะคะ โอเค รอบหน้าแปลงร่างเป็นมังกรได้แล้วนะ โอเค นี่แปลงร่างนะคะ แล้วก็สับโดนัทเนาะ สามารถเคลียร์ wave ได้เลย
แช่แข็งทุกสิ่ง
ใช่ว่ามันก็เคลียร์ได้ดี ถ้าเกิดว่าไม่โดนด่านที่แบบมอนเยอะๆนะ แล้วแบบมันมาโถมตัวหน้า แล้วก็เมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ มันจะสามารถเหมือนแบบผลักพวกมอนเนี่ยออกไปจากตัวเราได้ด้วย แต่ถ้าโดนพวกมอนตัวเล็กๆโดยตรงเนี่ยนะคะ อาจจะตายได้เนาะ เพราะว่าลดความเสียหายอาจจะแบบไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นนะคะ แต่เสียว่ามันก็พอยืนได้อยู่ นี่พ่นไป damage ค่อนข้างแรงเลยเนาะ แล้วมาติด cri ด้วยนะ เมื่อกี้ติด cri แล้วแบบแรงเลย ค่ะแต่คิดว่าถ้าตีบอสกิลอาจจะยังไม่เหมาะหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องไปลองลึกอีกทีนึง แต่รู้สึกว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ย ตัวของมาการีเนี่ยน่าจะได้ใช้ตีบอสมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าจากที่อ่าน skill เนี่ยมันจะเล็งไปที่บอสก่อนเนาะ ก่อนมอนนะคะ ของมาการีน นี่ค่ะ ทางทีมงานหรือทางเกมเนี่ยเขาได้จัดคุกกี้มา2ตัวนะ ตัวหนึ่ง arena ลงด่านอีกตัวหนึ่งก็แบบสายตีบอสกิลเลยค่อนข้างแบบโอเคเลยนะคะ นี่ แล้วก็เซฟเอามา test master 5นี่แหละ เพราะว่าด่านนี้เนี่ยจะเป็นการ test ที่เซฟเอามาลอง test ตลอดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูนะคะท็อปปิ้งนะคะที่เซฟใช้กันเลยเนาะ ซึ่งเซฟอยากจะแนะนำเซตนี้นะคะ ถ้าคือเท่าที่เซฟคิดและเข้าใจไม่ผิดเนาะ เซฟคิดว่าเซตนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ แถมยังได้ในส่วนของพลังโจมตีด้วยนะคะลดความเสียหายหมดเลยก็ได้ ที่จริงถ้าลดความเสียหายบอกครูทำได้อีกเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ นี่เซฟทำพลังโจมตีไป 35% แล้วก็ลดความเสียหาย 36 นะคะ cool time เนี่ยเซฟทำได้น้อยนะ เพราะว่าแบบท็อปปิ้งอาจจะแบบไม่ค่อยพอนะคะ ก็เลยจะทำประมาณนี้ก่อน คือถ้า cool time มันวนได้มาดีเนี่ย มันจะมีบาง stack ที่มันจะซ้อนทับได้อีกด้วยนะคะ ซึ่ง cooldown ของเขาเนี่ยเซฟว่ามันไม่ได้ช้านะ มันแบบ 13 วิก็เร็วประมาณหนึ่งนะคะสำหรับสายจู่โจมด้านหน้าด้วยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ไกด์ไปบางส่วนแล้วเนาะ แล้วก็อาจจะไปลองเล่นดูได้นะคะ หรือจะลองปรับดูเนาะ เพราะว่าบาง timing นะคะ ค่อนข้างเปลี่ยนมากๆเลยในส่วนของ arena เช่น ถ้าเราเจอทีมที่มีแสงจันทร์ มันจะมีการติดหลับอยู่ ซึ่งมันอาจจะ skill ไม่ทันหรือเร็วไปตอนช่วง 1 วินาทีนะคะ 1.00 หรือ 30.00 ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เป๊ะเนาะ ถ้าเกิดเราโดนขัดจากแสงจันทร์นะคะ ให้เพื่อนๆลอง test ดูก่อนได้เลยสำหรับการทำในส่วนของดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย